เหตุแผ่นดินไหวที่ญี่ปุ่นเกิดขึ้น สิบสี่ เมษายนนะคะ ย้อนกลับไป สิบสาม เมษายนเกิดเหตุแผ่นดินไหวที่ประเทศเมียนมา และถ้าคุณผู้ชมใช้โซเชียลมีเดียอย่าง Facebook ก็อาจจะได้รับข้อความจากระบบ Facebook Safety Check นะคะ เพื่อที่จะบอกว่าเพื่อนๆของคุณผู้ชมซึ่งอยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวปลอดภัยค่ะ โดยข้อความจาก Facebook Safety Check ระบุว่าเพื่อนที่อยู่ในเมียนมาและญี่ปุ่นปลอดภัย เป็นข้อความที่ขึ้นมาหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวผ่านไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นจะปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อรายงานเกี่ยวกับเพื่อนของคุณในระบบของ Facebook ค่ะ เหตุการณ์ล่าสุดก็คือเหตุแผ่นดินไหวในเมียนมาขนาด หกจุดเก้า ทำให้มีการแจ้งเตือนผู้ใช้ Facebook ในไทยในพื้นที่ภาคเหนือ เนื่องจากอยู่ใกล้กับพื้นที่และเมื่อวานนี้ที่ญี่ปุ่นเกิดแผ่นดินไหวขนาด หกจุดสี่ ศูนย์กลางอยู่ที่จังหวัดคุมาโมโตะบนเกาะคิวชู ระบบนี้แจ้งเตือนด้วยเช่นกัน การทำงานของระบบ Safety Check หลังจากเกิดภัยพิบัติ ผู้ใช้ Facebook ที่ตั้งค่าเมืองที่อยู่ปัจจุบันใกล้กับจุดเกิดเหตุ จะได้รับการแจ้งเตือนเพื่อสอบถามว่าคุณปลอดภัยดีหรือไม่ หรือไม่ได้อยู่ในพื้นที่นั้นในขณะเกิดเหตุ จากนั้นจะแจ้งให้เพื่อนหรือครอบครัวที่ใช้ Facebook ทราบทันที หรือถ้าคุณอยู่กับเพื่อนในขณะนั้นก็สามารถกดระบุว่าเพื่อนปลอดภัยได้เช่นกัน Facebook Safety Check เป็นระบบที่เปิดเพื่อยืนยันความปลอดภัยของผู้ใช้ Facebook จากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ เริ่มใช้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเดือนตุลาคมนะคะ โดยพัฒนาจากเครื่องมือตรวจสอบความปลอดภัยของผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวและสึนามิ เมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเกิดกระแสตอบรับเป็นอย่างดี จากนั้นมีการพัฒนาระบบให้ตรวจสอบความปลอดภัยจากเหตุการณ์ก่อการร้ายในพื้นที่ เช่นเหตุการณ์โจมตีกรุงปารีสของฝรั่งเศส และกรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียม แต่ระบบ Safety Check เคยเกิดความผิดพลาดค่ะ เมื่อระบบแจ้งเตือนให้ผู้ใช้ยืนยันความปลอดภัยจากเหตุการณ์ระเบิดในปากีสถาน เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา แต่ระบบไปแจ้งเตือนผู้ใช้ในยุโรป อเมริกา อินเดีย และเอเชีย ซึ่งอยู่นอกพื้นที่เกิดเหตุทำให้ Facebook ต้องออกมาประกาศขออภัยในความผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะ